สวัสดีครับมาพอกันอีกแล้วครับ กับแซมซุ้มดีๆฟาร์ม มื้อนี้บ่มีหยังมากมายครับมื้อนี้ บ่มีหยังแล้วก็บ่ได้ไปไสครับ อยู่แต่ห้องครับ มื้อนี้ พามากินพามากินหมกหน่อไม้เด้อครับมื้อนี้ครับ หมกหน่อไม้ ของฝากมาจากทางบ้านแล้วครับ ต่อจากคลิปก่อนครับ ช่วงนี้บ่มีหยังมากมายหรอกครับ บ่ได้ออกไปไสครับสถานการณ์โควิด รู้สึกว่า ยังตึงเครียดอยู่ครับโควิดครับ ส่วน อันพี่น้องท่านใด ยังบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์ก็ใจเย็นๆเด้อครับ เดี๋ยวตามไปหาครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็อย่าท่านพึ่งว่ากันเด้อครับ ไปหาทุกคน มุงหลังคาตอกเสาเข็มกันทุกท่านครับ มีเท่าไรจัดให้เต็มที่เลยครับ ช่วงนี้ อันนี้บ่ได้ไปไสดอกครับช่วงนี้ครับ มาอุ่นหมกหน่อไม้ไปกินกันนะครับวันนี้ครับ หมกหน่อไม้ครับ โอ้ยลงลงมา สงสัยได้กินข้าวรอบดึกเลยครับวันนี้ครับ อุ่นหมกหน่อไม้ไปกินก่อนครับ ครับนี่ครับ แกงเห็ด ตัวนี้หมกหน่อไม้ครับนี่ครับ มากินนำกันนะครับ เดี๋ยวต้องซิมเบิ่งแกงเห็ดก่อนครับ บ่ซิมแล้วครับกินเลยครับ กินเลยแล้วครับบ่ซิมหรอกครับ กินแกงเห็ดได้ครับผมกินเลย แกงเห็ดครับนี่ครับ เห็ดละโงกครับ เด็ดๆครับ อืม แซ่บครับ หมกหน่อไม้นะครับเพิ่น หมกหน่อไม้ ใส่ลูกโดดน้ำก่อน หมกหน่อไม้ครับ กินหมกหน่อไม้ครับนี่ครับ เดี๋ยวกินลงก่อนครับ อืม แซ่บครับ โอ้โดดเผ็ดขนาดครับ สำหรับคลิปนี้จบไปซ้ำนี้ก่อนเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับฝันดีกันทุกคนครับ หาทุ่มเที่ยงคืนแล้วครับ กินอิ่มแล้วครับ อาบน้ำนอนก่อนครับวันนี้ครับ โชคดีกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ